ผัวเมียอยากฟ้องแย่งการครอบครองปรปักษ์ที่ดินของอีกฝ่ายหนึ่งบอกให้ทำได้ไหมกฎหมายว่าไงก็เป็นอีกปัญหานะที่เกิดขึ้นจริงในส่วนของสามีภรรยาอยู่กินด้วยกันซื้อทรัพย์สินมาบังเอิญว่าเมียหนีไปแต่งงานกับแฟนฝรั่งทิ้งเราไว้เราอยู่ในที่ดินนะฮะต่อมาอีกเป็นสิบปีอยากฟ้องแย่งการครอบครองปรปักษ์ทำได้ไหมหรือแม้กระทั่งว่าผัวไม่อยู่เมียใส่ชื่อในที่ดินไว้มีการแอบขายให้คนนอกทั้งที่เป็นสินสมรสคนนอกเข้ามาผัวยังอยู่ในบ้านเกิดการต่อสู้กันบอกผัวอยากแย่งปรปักษ์ฟ้องได้จริงเหรอในตรงนี้ถือว่าเป็นปัญหาหนักเลยนะ ในเรื่องการที่จะฟ้องปรปักษ์ได้หรือไม่ได้นะกฎหมายก็มีการกำหนดไว้ในกรณีว่าทรัพย์ซึ่งได้มาในระหว่างสมรสถ้าเป็นกรณีสามีภรรยาจดทะเบียนเขาจะกำหนดไว้ในมาตราหนึ่งสี่เจ็ดสี่ว่าทรัพย์ซึ่งทั้งสองได้มาในระหว่างสมรสหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาในระหว่างสมรสนั่นคือมีการโอนเข้ามาหลังจากที่มีการจดทะเบียนสมรสกฎหมายจะถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมทันทีนะฮะเป็นสินสมรสทันทีหรือกรณีว่าเป็นไม่จดทะเบียนนะประเภทสมรสเท่าเทียมหรือเป็นประเภทอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันเป็นหุ้นส่วนการซื้อทรัพย์เข้ามานะฮะโดยที่ว่าอ้างว่าเป็นทรัพย์สินที่ออกมาด้วยกันตรงนี้กฎหมายเขาจะเรียกว่าเป็นกรรมสิทธิ์ร่วม คำว่าเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมนะฮะถือว่าทั้งสองฝ่ายต่างเป็นเจ้าของในที่ดินดังกล่าวการแย่งการครอบครองปรปักษ์ในที่ดินก็มีการกำหนดไว้ในมาตราหนึ่งสามแปดสองซึ่งกำหนดว่าผู้ใดครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ครบสิบปีผู้นั้นได้กรรมสิทธิ์โดยการแย่งการครอบครองปรปักษ์ นั่นหมายถึงว่ากรณีเรามีการครอบครองต้องเป็นทรัพย์ของผู้อื่น แต่การที่บอกเราเป็นเจ้าของอยู่ด้วยกฎหมายบอกไม่ให้นะฮะเพราะว่ามันต้องเป็นทรัพย์ของผู้อื่นเท่านั้นคุณจะมาแย่งการครอบครองทรัพย์ของตัวเองไม่ได้เว้นแต่ในทรัพย์ดังกล่าวนะตัวเรานะจะมีการแบ่งแยกกับแฟนแบ่งแยกกับสามีภรรยาเป็นชัดเจนเป็นสัดส่วนการที่เราจะก้าวเข้าไปแย่งส่วนของเขาอันนี้ได้เพราะถือว่าเป็นทรัพย์ของผู้อื่นนะแต่การที่ครอบครองมายังไม่แบ่งสัดส่วนชัดเจนยังไม่มีการแบ่งการครอบครองที่ชัดเจนยังไม่มีกั้นรั้วกั้นแนวเขตจะไปแย่งปรปักษ์ไม่ได้นะฮะ ทีนี้ในส่วนของการที่มีการครอบครองทรัพย์ดังกล่าวนะจะเกิดขึ้นในกรณีที่สามีภรรยามีการไปแต่งงานกับชาวต่างชาติแล้วทิ้งสามีอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวครอบครองมา สามสิบถึงสี่สิบ ปีก็จะถือว่าไม่สามารถอ้างแย่งการครอบครองปรปักษ์ได้เลยหรือแม้กระทั่งว่ามีการขายทรัพย์นะให้คนนอกไปเมียใส่ชื่อไว้คนเดียวแอบขายผัวอยู่บ้านมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก็ไม่สามารถที่จะมาอ้างเรื่องแย่งการครอบครองปรปักษ์ได้แต่ก็ใช่ว่าจะไม่ได้ทั้งหมดก็มีเทคนิคเหมือนกันในการที่จะแย่งการครอบครองปรปักษ์เราก็ต้องตั้งรูปคดีในแนวที่ว่า สามีภรรยาคนที่ไม่อยู่นะเขาบอกว่าให้ยกให้เราเรียบร้อยเป็นส่วนของเราทั้งหมดยกส่วนของตนเองให้เราด้วย ชื่อแม้จะเป็นชื่อเมียอยู่ก็ช่างนี้ไปเอาผัวฝรั่ง บอกว่าเราก็ฟ้องไปในแนวว่าแย่งการครอบครองปรปักษ์แต่ในคำฟ้องต้องบรรยายว่าห้ามเป็นสินสมรสนะต้องบอกว่าเป็นทรัพย์ซึ่งซื้อมาร่วมกับภรรยาและภรรยายกส่วนของตนให้เราแต่เพียงผู้เดียวเรียบร้อยเราครอบครองโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของมาครบสิบปีจึงได้สิทธิ์โดยการแย่งการครอบครองปรปักษ์ ส่วนของภรรยานะฮะจึงฟ้องให้ทางเจ้าหน้าที่ที่ดินโอนให้เราทั้งหมดตรงนี้ได้ หรือถ้ากรณีว่าใส่ชื่อภรรยาไว้มีการไปขายคนนอกนะแล้วคนนอกมีการฟ้องขับไล่เราซึ่งอยู่ในที่ดินเมียทิ้งไปสิบปียี่สิบปี ตรงนี้การที่เราจะไปฟ้องในส่วนของการที่ ครอบครองปรปักษ์กับคนนอกไม่ได้เพราะคุณอ้างแล้วว่าเป็นสินสมรสคุณจะไปแย่งการครอบครองปรปักษ์ที่ตัวเองไม่ได้ทางแก้นั่นคือคุณต้องไปฟ้องเพิกถอนนิติกรรมฉ้อฉล เนื่องจากว่าเป็นทรัพย์สินส่วนรวมนะเป็นเจ้าของร่วมแต่แอบขายคนเดียวถือว่าเป็นนิติกรรมฉ้อฉลให้เพิกถอนครึ่งหนึ่งส่วนของเราที่แอบขายติดเข้าไปด้วยให้กลับมาเป็นของเราครึ่งหนึ่งส่วนที่เหลือตรงนี้ก็ต้องไปตั้งรูปคดีในเรื่องการฟ้องเพิกถอนนิติกรรมอย่ามาตั้งเรื่องการครอบครองปรปักษ์เด็ดขาดในเรื่องของการครอบครองปรปักษ์ก็มีฎีกากำหนดไว้ด้วยนะ เป็นฎีกาที่ เก้าสามเก้าสี่ทับสองห้าห้าเจ็ด การครอบครองอสังหาริมทรัพย์อันจะทำให้ผู้ครอบครองได้กรรมสิทธิ์ตามมาตราหนึ่งสามแปดสองนั้นจะต้องเป็นการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นของบุคคลอื่นด้วยหากเป็นการครอบครองทรัพย์สินของตนหรือที่ตนเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมที่ยังไม่มีการแบ่งแยกกันเป็นสัดส่วนก็หามีผลที่จะทำให้ได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองไม่ ผู้ร้องยื่นคำร้องอ้างว่าที่ดินพิพาทเป็นสินสมรสของผู้ร้องและบผู้ร้องจึงเป็นเจ้าของอยู่ด้วยกึ่งหนึ่งตราบใดที่ยังไม่มีการแบ่งที่ดินกันผู้ร้องและบจึงต่างเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมในที่ดินพิพาทคนละส่วนเท่าๆกันของที่ดินพิพาทการที่ผู้ร้องอ้างว่าบนำที่ดินพิพาทไปขายให้ผู้อื่นโดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ร้องซึ่งมีผลผูกพันเฉพาะที่ดินพิพาทส่วนของบ เมื่อผู้ซื้อได้ขายที่ดินพิพาทให้แก่ผู้คัดค้านที่สอง และผู้คัดค้านที่สองได้ยกที่ดินพิพาทให้แก่ผู้คัดค้านที่หนึ่งที่ดินพิพาทจึงเป็นที่ดินกรรมสิทธิ์รวมของผู้ร้องและผู้คัดค้านที่หนึ่งในทุกส่วนของที่ดินพิพาทศาลจึงไม่อาจมีคำสั่งให้ผู้ร้องได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทโดยการครอบครองปรปักษ์ในที่ดินของผู้ร้องเองได้ นั่นคือตั้งรูปคดีผิด การที่จะได้กรรมสิทธิ์ในตรงนี้นะฮะจะต้องไปฟ้องเพิกถอนนิติกรรมอ้างว่าขายส่วนของเราไปด้วยถ้ากรณีนี้นะก็ต้องไปฟ้องเรียกร้องกันส่วนหนึ่งดังนั้นต่อไปใครคิดที่ครอบครองจะครอบครองปรปักษ์ที่ดินของผัวของเมียก็ต้องวางแผนให้ดีพลาดมานอกจากจะซวยแล้วหัวแตกด้วย